ก็สวัสดีชาววันพันแมนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาในงบ สามร้อย บาท กับเซิร์ฟ ห้าสามสี่ พลังอันดับ เอ้ย พลังรวม หนึ่ง หนึ่งล้านได้หนึ่งแสน ล้านแปด หนึ่งล้านแปดแสนนะ พลังอันดับที่ หกร้อยหกสิบหก ผ่านด่าน ห้าร้อยห้า ตัวละครสุดเก่ง เจ็ดร้อยสี่สิบหก กิลอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ ตัวละครในทีม เมทัลไนท์ SSR บวก
この俺にでかい態度さえ取らな
โซนิก ใจเกเร เดี๋ยวไปดูอาวุธสองดาวนะ อุปกรณ์ประมาณนี้
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
โซนิกก็เป็นเน้นความเร็วนะครับ แล้วก็อัศวินจักรกล SSR
しかしヒーロー協会は情報不足。
ซูเปอร์ดาร์กชาย
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็ก แล้วก็ฟีนิกแมนนะครับ ประมาณนี้ รูนยังไม่มีนะ กลยุทธ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋ากันต่อนะครับ ตัวดำ สี่สิบ ใบ ตัวอาวุธ ยี่สิบสาม ใบ การ์ดอัพดาว ยี่สิบสี่ ใบเลยนะครับ มีหินพัฒนาปีศาจให้สองชิ้น กับหินปลุกตื่น มาโคซัน SSR บวก ตัวดำสามารถซื้อได้อีก ยี่สิบหก ใบนะครับ ไอดีนี้เติมไปทั้งหมด สามสิบห้า บาท เดี๋ยวไป พี วี พี ให้ดูนะ นี่นะครับ กับสองล้านเลย ฝั่งผมได้เปิดก่อนเป็นจักรพรรดิเด็กนะ อืม ต่อด้วยโซนิกแมน ไอ้โซนิก วี สอง โซนิกเขาตายนะ ฟูบุกิฝั่งเขาได้เปิดครับ เอส อาร์ นะไม่ใช่ เอส เอส อาร์ เมทัลไนท์ผม ห้าล้านนะ หายไปสามตัวเลย ต่อด้วยฟินิกแมนของลูกไฟ หนึ่งแสน ต่อด้วยดักชาย จรวดอัลลอย ห้าหมื่นนะ เหลือยุงแดงตัวเดียว ฝั่งเขาได้ตีธรรมดานะ เรียบร้อยไหมครับจังหวะนี้ไม่เรียบร้อย เข้าสู่ turn ที่สองจักรพรรดิเด็กผมได้เปิดก่อน ต่อด้วยปิดฉากด้วย โซนิกแมน เอ้ย โซนิก วี สอง เดี๋ยวผมขอลองให้อีกให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ ทีมนี้เลยแล้วกัน สองล้านเหมือนกัน ฝั่งเขาได้เปิดก่อนเป็น King Engine อืม ลดลูกไฟผมไปสองลูกนะ แต่ด้วยซอมบี้แมนฝั่งเขาสะบั้นแขนนะ โซนิกผมตีธรรมดาครับ เพราะไม่มีลูกไฟ แต่ได้เมทัลไนท์ครับ ยิงธรรมดา นี่ครับ จรวดอลอยครับจังหวะนี้ ต่อยครับ ต่างคนต่างไม่มีลูกไฟนะ ผมโดนบล็อกลูกไฟไปสองลูก อัศวินจักรกลครับ อันนี้ร่างแรกนะ ไม่ใช่ เอ เอส อาร์ บวก คิงฝั่งเขาได้เปิดก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้เด็กจักรพรรดิเด็กฝั่งผม ซอมบี้แมนฝั่งเขาครับ สะบั้นแขนนะ แต่เดินโซนิกฝั่งผม อ้าว เรียบร้อยไปหนึ่งครับ โซนิกฝั่งเขาเปิดต่อ โซนิกฝั่งผมเรียบร้อยครับ ตอนได้เมทัลไนท์ครับ เรียบร้อยไหม สี่ล้านนะจังหวะนี้ หายไปเกือบทั้งทีม ฟินิกแมนครับ แสนหก แสนห้า แต่ต่อด้วยจรวดอลอย เรียบร้อยครับ ปิดฉาก เมทัลไนท์แบกนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ ขอบคุณการติดตามและการกดถูกใจและคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ช่องทางการซื้อขายและติดตาม Facebook ดวงเฉลิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้โปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ